สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางครับมาตอนมาฝาก เอฟ ซี ครับ ก็เป็นตัวเลขของลาวพัฒนาล่ะครับ ครับมื้อนี้ก็มีโอกาสก็ได้มาหาเพิ่นคือเก่าล่ะครับ ครับเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่ เถียงไร่เถียงนาเพิ่นดอกครับ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเด้อครับเด้อครับก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ ก็เข้าติดๆกันมากครับ สันเปิดเข้ามากก็ถือว่าเข้าไปเลยครับ สำหรับตัวเลขครับ อันนี้เป็นลาวพัฒนาล่ะครับเพิ่นให้มาพร้อมกับ ชุดรัฐบาลไทยล่ะครับ เอามาพร้อมกันครับ ไปเบิ่งลาวก่อนเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนาครับของตัวเลขของเพิ่นเป็นจังไดแน่ครับ สำหรับตัวเลขครับก็มีความเสี่ยงนะครับเด้อครับสำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้ขัดก็ผ่านครับ ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับสิได้เอาตัวเลขลงให้ เอฟ ซี เบิ่งล่ะครับ ก็ได้พูดคุยกับเพิ่น ทางโทรศัพท์ล่ะครับเพิ่นขายมาเรื่อยๆอยู่ครับ ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะบาดนี้ครับ ครับนี่ก็เป็นตัวเลขงวดที่แล้วครับงวดที่แล้ว งวดวันที่แปดครับ เป็นงวดวันที่แปด ทางเซียนนอนนาครับเซียนนอนนาเพิ่นให้ รูดไปที่สามกับ สามกับหนึ่งแหละครับกลุ่มเด่นหนึ่งนะครับเนาะครับ เลขที่ออก ก็เป็นเจ็ดครับเจ็ดสี่ สี่ เก้า เจ็ดสี่นี่ก็เป็นเลขล่างนะครับเลขบนก็สี่เก้า ครับ เลขสี่ตัวก็เจ็ด สี่สี่เก้าเจ็ดสี่สี่เก้าอันนี้เป็นเลขเล่าครับ ก็วันพุธที่แล้วนะครับ เพิ่นให้มากก็มีหนึ่งกับสามแหละครับหลุดไปเด่นหนึ่งแหละครับ จับคู่กับมีหนึ่งหก สามศูนย์ ครับสามกับศูนย์ มีสี่ตัวเลขสี่ตัวครับ เพิ่นจับให้ไปเลขหกตัวของเพิ่นเลขหกคู่ เลขหกคู่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสาม สามสอง สามสี่ สามศูนย์ ครับก็หลุดครับ ชุดนี้หลุดครับ งวดประจำวันที่แปดหลุดครับ เลขหลุดก็หลุด เลขเลขวิน กาหลุดครับ หลุดก็คือหลุดเนาะครับเนาะครับ ก็เลขสามตัว หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามสี่ ก็ พอเข้าครับ เลขสามตัวอีกคู่หนึ่ง ก็เป็น สองสี่เก้า สี่เก้าพี่ครับชูพี่ครับสี่เก้าครับเป็นเลขสามตัวครับ ส่วนเป็นสี่สี่เก้าเนี่ยก็สิมันแตกสามตัวหมดแล้วครับอันนี้แต่ว่ามันเป็นสองซื่อครับ สองสี่เก้าครับโอ้มางามอยู่สี่เก้ามาตัวสุดท้ายพี่ครับ เอาก็ถือว่าหลุดไปครับ มีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับ อันนี้เป็นชุดของเซียนนอนนาล่ะครับ งวดที่แล้วนะครับเด้อครับงวดที่แล้ว สำหรับงวดนี้ครับเพิ่นให้มาแล้วล่ะครับทั้งไทยทั้งลาวครับ เอาลาวไป พิจารณาเบิ่งก่อนครับ ว่า สิเข้าบ่ครับ ครับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาของเซียนนอนนา ประจำวันที่ลาวพัฒนา ครับ ลาวพัฒนาวันที่สิบ ครับวันที่สิบ มกราคม หกแปดนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขนะครับเด้อครับตัวเลขสูตรเลขคำนวณ ก็เข้าหลุดเป็นของธรรมดาอยู่แล้วครับ รูด เซียนนอนนารูดไปที่หนึ่งกับหกครับ หนึ่งกับหก ครับสำหรับเลขวิน ครับเอาไปวินนะครับเด้อครับ มีหนึ่ง สี่ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่หก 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 เก้าครับหนึ่งสี่หกเก้า เอาหนึ่งสี่หกเก้า หกเจ็ดแปดเก้าก็ว่าไปครับ อันนี้เป็นเลข เลขวินครับเอาไปวินเอาครับ จับเอาเด้อครับเด้อครับจับมาหนึ่งกับหกแล้วครับ เลขสี่กับเก้าก็จับเอาครับราคามันออกตัวเก่าเพิ่นว่า เพิ่นคำนวณมามันใกล้เคียงกันเพิ่น ครับ มีหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง เลขจับคู่หกคู่ครับมีหนึ่งสาม หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งหก ตัวสุดท้ายก็เป็นหนึ่งหนึ่งแหละครับ หนึ่งหนึ่งนี่สำคัญนะครับเด้อเลขเป่าครับ มางามครับสำหรับหนึ่งหนึ่ง หกสี่ หกสี่กับสี่หกก็กลับเอาเด้อครับเด้อครับกลับเอาพี่น้องกลับเอา หกแปด หกแปด เก้าหก เก้าหกก็จับอยู่นี่นะครับเอาจับเบิ่งเอาครับ จับมาแบบนี้ครับสำหรับลักษณะ มาแนวทางนี้ครับ ครับเลขหกตัวครับเลข จับคู่มาหกคู่ ครับเลขสามตัวครับสามตัวที่นี่ครับ หกแปดเก้า หก แปด เก้าครับ ระวังเด้อครับเด้อครับของเพิ่นนี่ก็ระวังเลขสามตัวของเพิ่น เวียนเขาแล้วครับหลุด เมื่องั้นเป็นสองครับ สองสี่เก้างวดที่แล้วครับ สาม สามหนึ่งสี่ สามหนึ่งสี่ครับ ครับนี่เป็นชุดของเซียนนอหน้าแหละครับตัวเลขลาวพัฒนาครับ บ่หลายคู่ครับบ่หลายตัวครับพิจารณาเบิ่ง เซียนนอนาครับ มักกะจังว่ากันเด้อครับเด้อครับขัดกับผ่านกัน เซียนนอนนาครับนอนนา เอาเป็นกลมเด่นเป็นตัวใดแน่ล่ะ เซียนนอนนากลม เขียนมาพร้อมกันครับทั้งรัฐบาลไทยเดี๋ยวกันลงให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะครับ ติดตามไปได้ครับเด้อครับรัฐบาลไทย ครับ ของเพิ่นก็กลมเด่นไปที่ หนึ่งหกครับหนึ่งหก หนึ่งครับเลขรูด เด่น จับรูดไปหนึ่งครับ ครับ หกสี่เป็นตัวรองครับ นี่ตัวสำคัญของเพิ่นครับตัวเดียวครับ หกแปดเก้าหกแปดเก้าจับหกไว้ครับหลักหกหกกับแปดหกแปดเอาเก่ามาใส่ครับ งามๆเนาะครับเนาะเอามาตอนมาฝากครับอันนี้เป็นตัวเลขครับ เลขเล่าครับ วันที่สิบ เป็นลาวพัฒนานะครับเด้ออย่าลืม ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับเล็กน้อยๆนึงครับบ่หลายตัวครับ เอาไปจับไปบายเบิ้ง หนึ่งสี่ หกเก้าครับ เพิ่นจับมาให้ก็เป็น หกแปดเก้าหกแปดเก้า ตัวเลขงามๆ ครับอันนี้เป็นชุดของเซียนนอนนาครับ ก็อย่าลืมเลขวินเบิ่นเด้อครับเด้อครับหนึ่งสี่หกเก้าครับ รูดไปที่หนึ่งครับชุดนี้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือสิแคปหน้าจอไว้แล้วครับ ครับสุขๆมันๆสุผู้สุคนครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งครับ ความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีนะครับเด้อครับทุกๆครับร่ำๆรวยๆครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ